สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งในตัวละครที่ผมอยากให้ทุกคนปั้นมาเล่นมากๆนะครับผม ทั้งผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นกลางๆนะครับนั่นก็คือตัวของอุโนะหรือว่าป้าอุโนฮานะจากเรื่องบลีชนั่นเองนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ได้รับการ อีโวมาจากตัวละคร support อีกแล้ว ผมแปลกใจกับเกมนี้มากว่าทำไมตัวละคร support เนี่ยพอมันได้รับร่าง อีโวเป็นตัว damage ปุ๊บมันถึงเก่งขึ้นมาแบบทันตาเห็นอย่างเช่นตัวของอันติมิตอ่ะนี่ครับผมตัวของอันติมิตนี่ฮะตัวนี้ที่ตอนแรกเนี่ยก็เป็นร่าง support อย่างนี้แต่พอได้ร่าง อีโวมาก็ยังเป็นคนปกติยังเป็น support อยู่ แต่พอร่างสามปุ๊บเป็น damage support กลายเป็นตัวละครสุดเก่งเฉยเลย และตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมตัวของป้าอูโนแล้วเป็นตัวตัวละครตัวยูขึ้นกับกันด้วย ตัวของป้าอูโนเนี่ยร่างแรกจะเป็นตัวละคร support ผมที่มี Life Stamina ก็คือจะทำการรี stamina ให้กับ unit ของเรา สอง ทุกๆครั้งที่ตัวนี้โจมตีใส่ enemy นะครับ แล้วก็มี skill กดเป็น Heal Hadouken นะครับผมจะทำการลบ stun แล้วก็ทำการ heal บ้านคูณหนึ่งของพลังโจมตีตัวเองนะครับผม cooldown สามสิบ วิตอนร่างที่สองนะผมก็จะเป็น Life เอ ที เค เหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่สิขออภัยผมเป็น Life Stamina เหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยน skill นะครับผมเป็นการ summon ตัวของมินาซุกิออกมา แล้วก็จะทำการล้าง stun ให้กับ unit ของเราใน rank นะครับผม แล้วก็ heal บ้านด้วยเอาพลังโจมตีไปคูณหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นก็จะทำการ อ๋อ passive นี้ passive นี้จะทำจะทำงานเองทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับผม แต่พอเป็นร่างที่ สาม ปุ๊บเนี่ย ตัวละครเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือจากหรือว่าจากหลังเท้าเป็นหลังมือเลยก็ได้ ตัวละครเก่งมากๆครับผมสำหรับตัวของป้าอูโนฮานะ ตัวละครตัวนี้นะผมพออีโวเป็นร่างที่สามปุ๊บ passive จะเปลี่ยนเป็นเฮอร์โมเรกนะครับผมหรือว่าเฮอร์โมเฮกก็คือติดเลือดกับเฮอร์โมนั่นแหละนะครับผมแล้วก็มี skill passive นะครับผมเป็นบังไคมินาซุกินะครับตัวละครบังไคเนี่ยจะทำการทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็แปะ melting ใส่ศัตรูนะครับใน rank ทุกๆ ห้า วินาที จากนั้นเนี่ยอีกอีกหนึ่งเอฟเฟกก็คือจะทำการ heal บ้านนะครับผมแล้วก็รี mana ให้ให้กับ unit ของเราทุกตัวใน rank เนี่ยในใน rank ออกขออภัยผมก็คือ heal unit ของเราทุกตัวใน rank อีก เท่าไหร่นะผมจะไม่ได้อะมันรี stamina เอารีห้า stamina แล้วก็ heal บ้านแต่ไอ heal บ้านเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามัน heal เท่าไหร่นะครับผมทุก ห้า วินาที แล้วก็จะทำการลบ debuff ให้กับ unit ของเราทุกตัวนะครับผมทุกๆ สิบ วินาที passive เก่งมากมี heal บ้านรี stamina แล้วก็ล้าง buff ให้อะโอ้โหโคตรดีครับผม แล้วก็ไอตัวของ melting นะครับผมมันจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ unit damage นะครับแล้วก็จะทำการเพิ่ม damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับผมก็คืออีกครั้งนะครับผมอาจจะพูดไวไปนะครับผมตัวตัวความสามารถ melting ก็คือมันจะทำจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ unit damage ทุกๆ หนึ่ง วิ แล้วก็ไอไอไอทุกๆ หนึ่ง วินั่นน่ะมันจะเพิ่ม damage ให้กับสถานะ melting อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมสูงสุดที่ สองร้อยห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงมากๆ จะเป็นไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูกันในเกมนะครับผม โอเค ตัวของป้าเป็นสาย DoT เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะใช้ ที เอช โอ หรือว่า ที เอฟ โอ ก็ได้ ถ้า ที เอช โอ skill ทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พันจุดก็จะแรง แต่ว่าผมแนะนำเป็น ที เอช ไอ ที เอฟ โอ ดีกว่านะครับผม เพราะว่าเราจะเอาสถานะ melting ให้มันแรงไปเลยนะครับ เพราะ melting มันแรงมากๆนะครับผม โอเคนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูกันในเกมนะ นี่ครับผมโดยเซตรีวิวผมก็เป็นเซตเดิมเลยนะครับผมแบบนี้ โอเค ไป create warp แล้วก็ไปที่ resource mode training field นะครับผม ตัวป้าไม่มี cosmetic นะครับ อาจจะต้องรอก่อนเนาะเหมือนตัวไอเซนที่ได้รับร่าง evo มา อาจจะต้องรออัปเดตตัวใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งถึงจะมีร่าง cosmetic ของป้านะครับผม ไม่รู้ว่าป้าเก่งไหมในเรื่อง เพราะว่าผมไม่เคยดูเรื่องบลีดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เขาอัปเดตตัวละครจากบลีดมาเยอะทั้งไอเซนทั้งป้าอุโนฮานะนะครับผม แล้วเป็นเป็นตัวละครเก่งโกงทั้งคู่ด้วยนะ ยังคงคอนเซปต์นะครับผมจาก สาม เรื่องสุดเก่งนะครับ ก็จะมีตัวของ จูจุสึไคเซน อ่าบลีดแล้วก็ Fate Grand Order นะครับผมยังยังคงเป็น สาม ซีรีส์หลักที่เขาทำตัวละครออกมาให้มันเก่งนะครับ ไม่นับไซตามะนะไซตามะนี่เป็นซีรีส์พิเศษเลยที่มาตัวเดียวแล้วก็พังเลยครับผม <laughs> ทำลายทุก meta ทุกอลังการนะครับสำหรับตัวของไซตามะโอเคนะครับ ตัวของป้าถ้าเกิดเราใช้ buff ที เอฟ โอ เนี่ยมันจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย เอ้ยเชื่อถือขออภัยครับผม มีค่าวางอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ วางปุ๊บมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยครับผมแบบนี้ แล้วก็วางเริ่มต้นนะครับผมระยะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า cooldown การโจมตี สอง วิ damage สี่หมื่น นะครับผมแล้วก็การโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับนี่เลยแล้วก็รูปแบบรูปแบบการโจมตีเป็น ground นะครับผมแบบนี้อ่ะมีสถานะ Hemorrhage ตั้งแต่ต้นนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูความสามารถ passive ของป้านะครับเดี๋ยวเผื่อคนจะงงเนาะจะให้ป้าอยู่การโจมตีก่อนนะตอบปุ่มแบบนี้นะครับผมอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะครับผม spawn มอนออกมาเห็นไหมผมทุกคนดู damage นะเห็นไหมสีขาวก็คือ damage จาก passive อันแรกครับผมก็คือเนี่ยทำหนึ่งร้อยทำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีนะครับผม ส่วนสีแดง ที่มีรูปกระโหลกก็คือ melting เห็นไหมทุกคนเห็นไหมแล้ว damage มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเห็นไหมผมสีแดงอะ melting ครับผมเห็นไหมมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อยจนสูงสุดที่สาม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะกลายเป็น สามร้อยห้าสิบหก นะครับผมจุดหกสอง เค นะครับคือประมาณ สามแสน กว่าปะ เออประมาณ สามแสน กว่านะผมนี่ เห็นไหมผมจากตอนแรกเท่าไหร่เองอ่ะเดี๋ยวผมจะขายป้าใหม่นะปึ้งผมจะวางใหม่นะผมปึ๊บเดี๋ยวขอให้ stop การโจมตีก่อนนะ ปึ๊บ stop ปุ๊นี่ครับผมจากตอนแรกอ่ะอันนี้เป็นเฮอร์โมนเดี๋ยวผมจะ kill enemy ก่อนเอาใหม่ ปึ๊บ นี่ผมเห็นไหมแต่ตอนแรกแค่ ร้อยเจ็ดสิบกว่า K เองครับผมเห็นไหมก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าเห็นไหมครับผมสองร้อยเจ็ดสิบกว่าสองร้อยแปดสิบกว่านะครับผมสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะผมแล้วทีนี้ผมจะให้ดูที่เลเวลตันนะครับผม ดูนะ อันนี้แบบ no buff นะครับผม no buff damage อยู่แค่ หนึ่งจุดสามสี่ เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมจะ spawn มอนออกมานะครับผมแบบนี้ ทุกคนดูเมล damage นะผมเห็นไหม สี่ สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม นะครับผม เจ็ดจุดแปด แปด กว่าอ่ะ หนึ่งร้อย เอ็ม รีวิวไว้พอละ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านอ่ะดูพันล้านเลยครับผม ทุกคนได้ไหมผมสี่ ห้า หกนะครับผมตอนนี้ขึ้นมาเป็นเจ็ดแล้ว แล้วก็แปดนะครับผมเก้า แล้วก็สิบ แล้วก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ เอ็ม นะครับผม อันนี้แค่ทำ damage จาก mel damage เฉยๆ ยังไม่มี bleeding ไม่มี hemo นะครับผม แค่จากเอฟเฟกของ passive ตัวเองเฉยๆนะ ยังทำ damage ทีละ สิบเอ็ด เอ็ม ยังไม่รวม buff ด้วยนะครับผมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าหลังจากที่ป้าได้รับ buff ทุกอย่างแล้วเนี่ย ป้าจะทำ damage จากตัวของ passive เนี่ยเท่าไหร่นะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดูกันที่การโจมตีปกติปกติอะไรกันก่อนนะครับผม ปึ้ง เอาใหม่ โอเคนะครับผม อ่ะ ขออัญเชิญบอสออกมาก่อนนะปึ๊บ การโจมตีจะเป็นการเหมือนฟันดาบระยะไกลไปอย่างเงี้ยฟิชฟิชแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์เลือดนะผมทุกคนดู damage สิเห็นไหม มีทั้ง bleeding ทั้ง hemo นะครับผม นี่ ทั้ง hemo ทั้ง bleeding แล้วก็ทั้งตัวของไอ้นี่อีก ตัวของ mel damage อีก แล้วก็ตัวของ passive อีกนะผมดู damage ที่ป้าทำนะผมดูต่อต่อรอบปึ้งปึ้งปึ้งครับผมดูดิโห เอาแบบดูไม่ทันเลย นอกนอกจากจะปรับ speed แต่ผมไม่ผมขอไม่ไม่ปรับ speed นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเวลาผมปรับ speed ในนี้เนี่ย มันชอบไป bug เวลาเล่นด่านทั่วไปแล้วมันจะมันจะไปตั้ง speed ที่คูณหนึ่งแบบงงๆ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูเอฟเฟกต์การโจมตีแบบที่สองกันดีกว่าครับผมปึ๊บปึ๊บปึ้มนะครับผม ต่อไปนะครับ ที่อัปเกรดสี่นะครับผม damage จะกลายเป็น สามแสนสองหมื่น นะครับ ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก cooldown การโจมตี สามจุดห้า วินาทีนะครับผม การโจมตียังคงเป็น ground อยู่ แล้วก็รูปแบบการโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผม วงค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ แบบนี้ โอเค ไป มาดูเอฟเฟกต์การโจมตีกันดีกว่าครับผม ฟิง ฟิงอ๋อคล้ายๆเดิม แต่รอบนี้จะเอาตัวละครเข้าไปด้วยครับผมปุ้มแล้วก็ระเบิดเลือด ชิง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 โอเคนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับ อัปเกรดเจ็ดนะครับผม การโจมตีจะจะเป็น hybrid hybrid ก็คือการโจมตีที่โจมตีได้ทั้งมอนบินแล้วก็มอนพื้นนะครับผม แล้วก็รูปรูปรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็นโคน เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ damage กลายเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม ระยะ สองร้อยสามสิบแปด แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ อ่ะ spawn มาสิ ชุมอ๋อ เหมือน เหมือนเป็นปล่อยขึ้นเลือดนะผมดูดิ ฟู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 แบบนี้นะครับผม เอฟเฟกต์นี่ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะ ไม่ไม่ไม่ต้องหรูหราอะไรมาก แต่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เป็นการปล่อยคลื่นเลือดออกไปนะครับ ปึ้ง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 แบบนี้ โอเค มีอีกไหม ไม่มีแล้วผม ที่อัปเกรด max ก็อย่างที่เมื่อกี้เลยครับผม damage หนึ่งจุดสามสี่ เอ็ม ระยะ สองร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ cooldown การโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับผม การโจมตีเป็นโคลน เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับ นี่อาจจะเป็นข้อเสียเดียวเลยก็ได้ของป้านะผม เพราะว่าป้าตีโคนเนาะ ไม่ไม่ได้ตี line ไม่ได้ตี circle แต่ผมว่าก็ยังดีกว่า circle อะตีโคนก็ยังดีกว่าตี line แล้วก็ตี circle แต่ว่ามันจะไม่เท่า full ถ้าเกิดตี full นี่คือป้าจะโกงมากๆเลย ก็ไม่แปลกใจผมที่เขาจะให้มันตีโคลนเนาะ เพราะว่าตีไวระยะไกลแล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะถึงอาจจะดูไม่เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนมาดู passive ของป้านะครับผม โอเค ทีนี้เราลองมาดูแบบป้าตอนแบบ buff ปกตินะผมก็คือมีตัวของอายโนโคจินะครับ แล้วก็มีตัวของอามุเนาะที่เอาเล่นเล่นได้ปกตินะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมให้อามุตี stop ก่อนนะ ไม่ต้องโจมตีนะครับ แบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ buff ไปหลังจากนั้นก็มีเซนคู่นะครับผมที่เพิ่มระยะ กับเพิ่ม damage นะครับ แบบนี้ ปึ๊บนะครับผมโอเค ตัวของป้าอุโนฮานะจะมี damage อยู่ที่ สิบจุดเจ็ดสี่ เอ็ม นะครับผมแบบนี้นะ สิบจุดเจ็ดสี่ เอ็ม นะครับ อันนี้ไม่มีเพิ่มมันเนาะ มีแค่นี้นะ โอเคครับผม stop ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู damage ที่ทำได้นะครับผม เป้า มาดูตัวของไอ้นี่ครับผม เมล damage ครับผมดูดิ สี่สิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม ครับผม หกสิบเจ็ด โอ้โห บอสเลือด หนึ่ง บี เอาไม่อยู่อ่ะ สงสัยจะประมาณ สิบ บี แล้ว เพราะว่าเวลาเราไปลงหอคอยเราจะเจอบอสเลือดประมาณ สิบสาม บี ประมาณเนี้ย หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้านพันล้าน พันล้านปะ สิบ บี ใช่ปะอันนี้ อ๋อ อันนี้ยังยังแค่ หนึ่ง บี อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้านพันล้าน แล้วก็อีกหนึ่งตัว สิบ บี ครับผม ประมาณนี้ อ่ะ นี่ครับผม สี่สิบห้า สี่สิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบเจ็ด หกสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบหก เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ damage เมลอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เอ็ม ครับผม ต่อวินาทีนะครับทุกคน อันนี้ย้ำว่า damage รวมๆแล้วก็คือทำ damage กายภาพเฉยๆเนี่ย สิบ เอ็ม แล้วก็ทำ damage เมลอีก เก้าสิบสี่ เอ็ม รวมๆเป็น หนึ่งร้อย เอ็ม ต่อวิครับผมทุกคนดู อันนี้ผมไม่ได้ให้ป้าโจมตีเลยนะ ไม่มีใครโจมตี ไม่มีใครโจมตีบอสเลยนะผม บอสเลือด สิบ บี ดูดิ ทุกคนดูความโกงผม อันนี้บอสเลือด สิบ บี นะทุกคน ไม่มีการโจมตีอะไรอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับผมดูดิ เห็นไหมไม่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 มีการโจมตีนะครับผม เนี่ยมีแค่อัญเชิญบอสออกมาแล้วก็เอา passive ป้าใส่ใช้เฉยๆอ่ะ นี่บอสเลือด สิบ บี นะครับเนี่ย ดู โอ้โหแบบละลายอ่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาแบบขี้รัวเข้ามาเสริมด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเสริมขี้รัวเราเราต้องเราดูว่าป้าโจมตีเท่าไหร่ก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดป้าเป็น first นะครับผมแล้วก็ ถ้าเราเดี๋ยวจะรอบแรกจะเอาเป็นแค่ป้าเฉยๆแล้วเดี๋ยวรอบที่สองจะให้ตัวของอูมูตีด้วยนะครับเพราะอูมูมี buff damage จากโบเลนนะครับผมมาดูว่าจะจะได้เท่าไหร่นะ โอเคผมขออัพอูมูก่อนอูมูอัพระยะไม่ถึงเหรอ แปลกอ๋อไม่ใช่วงมันไม่ถึงโอเคทีนี้ให้ป้าโจมตีเฉยๆนะครับสิบวีเท่าไหร่เอ่ยปึ้ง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 ทุกคนดูดูเลือดบอสละลายครับผม ตึ้งตึ้งดูดิ โอ้โห damage เฮอร์โมสิบกว่า เอ็ม อ่ะคือป้าตีทีหนึ่งนี่ป้าทำ damage ไปแทบจะเกือบเกือบร้อยเกือบเกือบสองร้อย เอ็ม ครับผมต่อรอบอ่ะดูดิ ฟื้บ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 นะฮะ โอ้โห นี่ผมบอสเลือดสิบ B นะอันนี้ ปึ้ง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 เรียบร้อยครับผมละลายอ่ะทีนี้เราลองมาปรับให้บอสเป็นการเคลื่อนไหวอันนี้อ๋ออันนี้ป้าไม่ได้ชนะธาตุแล้วนะอันนี้ถ้าเราลองดูชนะธาตุมันจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีกไหมอะ ถ้าลองปรับเป็นพืชเนาะเป็น green นะครับผม เป็น green แล้วก็เดี๋ยวให้การโจมตีเป็นแบบ stop ไปก่อนนะ ปึ๊บอ่ะ spawn มาครับผมมัน damage จะเพิ่มไหม สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบหกน่าน่าจะไม่เพิ่มเนาะเพราะว่าน่าจะแบบไม่เกี่ยงธาตุอันนี้ นี่ผมไปสิบเจ็ด ไปสิบหก เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบ เก้าสิบสี่ อ่ะดูเบากว่าเดิมนิดหน่อยด้วย ประมาณเก้าสิบสี่หรือว่าเท่าเดิมนะไม่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดเนาะแต่ว่าไม่สนธาตุนะผมอันนี้ต่อไปอ่ะ เราลองมาดูว่า มันจะสามารถทำใส่ element ได้ไหมนะครับเริ่มจาก flying ก่อนเริ่มจาก flying นะครับผม เริ่มจาก flying spawn มาปึ้งโดนนะผมโอเค flying โดนนะต่อไปครับผม resist อ่ะ resist อ๋อ resist ไม่โดนนะครับผมโอ้ เอาแล้วครับผมนี่ไง resist ป้าทำ melt damage ใส่ไม่ได้นะผมนี่ตรงนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียที่ อ่ะเป็นข้อเสียของป้านะผมนี่ครับผมก็เป็น damage ปกติ pure ๆเลยไม่มีนะผมอ่ะ resist นะครับผม resist ป้องกันสถานะได้นะครับโอเค ต่อไปนะครับผม thunder ไม่เอาเนาะ metal metal โดนไหมเฮ้ย metal ติดครับผมเฮ้ย เฉยเลยครับผม เฮ้ยอันนี้นี่สุดยอดนะฮะสุดยอดสุดยอด ถึงป้าตี metal ไม่เข้าแต่ป้าทำ damage ใส่ metal เข้าเฉยเลย เฮ้ยอันนี้ถ้าสี่ทำลาย god tier enemy ครับผม metal ที่ไซตามะยังทำไม่เข้าแต่ป้าทำ melting ทะลุ metal เฉยเลย โอ้โหเก่งจัดครับผมโอเคโอเคนะฮะ ป้าทำ damage ทะลุ metal แต่ป้าไม่ทำ damage ทะลุ resist นะครับผมโอเค โอเคครับผมโอเคโอเคสุดยอดสถานะโคตรขี้โกงครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับ element ดูซิ โอเค element ก็เข้านะครับผมเพราะฉะนั้น element กับ metal เราสามารถเอาป้าไปลงฟาร์มเงินได้นะครับผมถึงแม้ป้าจะตีปกติไม่เข้าแต่ป้าทำ damage จาก passive เข้านั่นเองนะครับผมโอ้โหยิ่งโคตรคุ้ม เก่งมากอะอย่างนี้คือเก่งมากโกงมากเลยครับผมแบบนี้ โอเคทีนี้เราก็มาดูกันว่าถ้าเราให้ ป้าตีบอสแบบมีตัวของอูมุช่วยเป็นยังไงนะครับผมจะจบไวไหมนะฮะผมอยากเห็น damage เฉยๆอะ spawn บอสมาสิ เป็นธาตุสีเขียวด้วยผมอันนี้ชนะธาตุนะ ปึ้ง damage มีไฟเผาจากของอูมุนะครับผม ปึ้งปึ้ง damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะอ๋อไม่ขึ้น อ๋อผมไม่ได้ให้ป้าตีลืมไปขออภัยผมอันนี้แค่ damage ของจากอูมุเฉยๆ อ่ะลืมไปขออภัยขออภัยฮะ เอาใหม่นะครับผม spawn มาปึ้งนะครับผม โอ้ม damage เฮอร์โมสามสิบกว่า M นะผมสี่สิบห้า M อึ้งทุกคนดูละลายครับผม นี่มีอูมุกับชนะธาตุมาช่วยนะฮะถ้าสมมติว่าเราเป็นแผลธาตุอ่ะ เอาแบบเป็นป้าแพ้ธาตุมาแล้วผม ปื๊ดเป็นบลูแล้วกันนะครับผมแพ้ธาตุทั้งคู่เนาะสปาว ตื้อนะครับผม ตูมถึงจะแพ้ธาตุแต่ก็ไม่มีปัญหานะฮะ damage หายไปครึ่งนึงเหมือนกันแต่ก็ชิวครับผมดูดิ ดูป้าละลายครับผม โอ้โหสับละลายรัวๆคือมันเก่งเจ๋งตั้งแต่มันทำ damage ใส่เมทัลเข้าแล้วแหละเพราะฉะนั้นทีนี้เวลาเราลงหอคอยแล้วเราไปเจอตัวละครเมทัลก็อาจจะเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวผม ไปอันนี้มาไม่ไหวครับผมอาจจะไหวแค่ช่วงชั้นแรกๆแต่ถ้าเป็นหลังห้าสิบไปไม่ไหวแล้วฮะด่านเมทัลมอนเลือดเป็น M อ่ะโคตรเยอะมากป้าเริ่มต้นมา damage มาแค่สี่สิบกว่า K เอง เราเราดูซิเออเดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึงนะครับผมถ้าสมมติว่าเราคิวอยู่ในเราทุกตัวแล้วผมสมมติว่าเราอยากอยากเอาป้าไปใช้ในหอคอยนะสมมตินะไม่ไหวอยู่ดีผมป้าค่าวางเจ็ดพันสอง เออเราต้องหาตัว critical มาใช้อยู่ดีนะฮะโอเคช่างมัน <laughs> โอเคนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะทดสอบอันเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ถ้าเราวางป้าไปแบบนี้นะหนึ่งตัวปึ้งแล้วก็อัญเชิญบอลเลือดหนึ่งมอนเลือดหนึ่ง M หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะเป็นเมทัลนะครับผม ดูซิว่าแล้วถ้าเกิดเราให้แบบมอนวิ่ง speed สามอ่ะประมาณ ให้ป้าตีผม จะเข้าไหมเฮ้ยได้ครับผม ไหวไหว นี่อันนี้มอนเลือดถึงล้านปะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะนี่ครับผม ได้ครับผมได้ดูดิ นี่ผมได้ได้โอ้โหนี่มอนเมทัลนะครับเนี่ยธาตุสีน้ำเงินด้วยนะ blue แต่ส่วนมากในหอมันจะเป็นธาตุสีอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะเราลองเอาเป็น white นะครับผมก็เป็น white นะ ปรับมอนเลือดสักประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สักประมาณสองล้านแล้วกันนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับผม อ่ะนี่ให้สองล้านนะผมปึ้ง ได้ครับผมได้ โอ้โห ได้ผมได้ได้ถ้าถ้าถ้าประมาณ speed ห้าอ่ะ speed ห้า ปึ้งปึ้ง ได้ครับผม โอ้โห ขี้โกงมาก นะฮะโอเคนะผมสำหรับตัวของป้าก็ประมาณนี้เป็นตัวละครที่ยังไงผมก็แนะนำให้ปั้นเลยนะครับผมเก่งมากโกงมากผมสำหรับป้าของอุโนฮานะนะครับ เล่นไปเล่นมาเลือดบ้านมี สองจุดสี่หนึ่ง บี แบบงงๆ โอเคนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม